สวัสดีครับวันนี้พามาดูที่ดินนะครับโฉนด สวยๆนะครับแปลงนี้ก็อยู่ตำบลแคมป์สนครับ อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ โฉนดแปลงนี้ มีสองแปลงติดกันนะครับแปลงละ หนึ่งไร่สองงานนะครับ ก็เป็นแปลงนี้เลยนะครับที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ สองแปลงติดกันแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นวิวกังหันลมนะครับกังหันลมด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นแปลงนี้เลยแล้วก็แปลง Silver Oak อีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีตแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งของถนนคอนกรีตเนี่ยเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำแบบนี้ครับก็มีน้ำไหลอยู่เนาะ ถนนคอนกรีตเข้ามาจากปาก ปากทางเข้าตรง ถนนสี่เลนนะครับถนนสี่เลนตรงแคมป์สนเนี่ย น่าจะสักประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ประมาณนั้นครับเดี๋ยวพาเดินชมที่ดินนะครับ ตอนนี้เจ้าของก็ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ มีแปลงนี้เป็น Silver Oak นะครับ แปลงแรกเนี่ยน่าจะสิ้นสุดประมาณนี้ครับ จาก จากตรงนั้นมาประมาณตรงนี้น่าจะสักประมาณสัก สี่สิบเมตรได้นะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับประมาณนั้นอะประมาณประมาณที่ต้นไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Silver Oak ติดถนนคอนกรีตเหมือนกันครับ เดินทางก็สะดวกเลยครับ อ่าด้านหน้าเนี่ย ก่อนที่จะเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ สักประมาณสองร้อยเมตร จะเป็นพวกพูลวิลล่า รีสอร์ทนะครับอยู่สองสองสามแห่งนะครับ หรือมากกว่าน่าจะมากกว่านะครับมากกว่าสองสามแห่งเลย แปลงนี้สวยครับเพราะว่าเห็นวิวกังหันลมเนาะ ตอนนี้ปลูก Silver Oak ไว้ นะครับกังหันลมก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ตอนผมขับเข้ามาเนี่ยเห็นมีประปาอยู่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประปาเข้ามาถึง บริเวณนี้หรือยังนะครับแต่ว่าเนี่ยสักประมาณ ประมาณร้อยเมตรเนี่ยตรงเนี้ย เห็นมีประปาอยู่นะครับ แล้วก็มีคลองครับสะดวกใช้น้ำในนี้ได้เลย นะครับใช้น้ำในนี้ บรรยากาศดีครับตรงนี้ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะมีหลังนี้หลังนึง แล้วก็หลังนี้อีกหนึ่งหลัง ก็เหมาะกับการสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ รีสอร์ทก็เหมาะนะครับ เดินทางสะดวก บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น มีวิว เนาะ สองแปลงเนี้ย แปลงละ หนึ่งไร่สองงานเนี่ย ก็แบ่งขายนะครับ หรือว่าจะยกทั้งสองแปลงเลยก็ได้ครับ